คือตี 4:14 นาทีนะ สว่าง พระอาทิตย์อยู่นู่นนะ สว่างนั่นนะสว่างทั้งวันทั้งคืนนะคะ ตอนนี้คือไม่มืดเลย ไม่มีพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ ไม่มืดเลย
Og der jeg ble kontrollert.
วันนี้ปกติเราได้แค่ตัวใหญ่นะ แต่ทีนี้เครื่องเขาเต็มเขาเลยให้เช็คอินไปหมดเลยตัวเล็กด้วย 23 กิโล จากบูเดอร์ ถึงออสโล อุ้ย ลืมอะไรรู้ไหม ลืมพวกเครื่องสำอางแต่งหน้า พวกมาสคาร่าอะไร เครื่องของแต่งหน้าลืมหมดเอาวางไว้ในถุง พอวางเสร็จแล้วเราก็ลืมหยิบมา ให้พ่อใหญ่กลับไปเอายังทันอยู่ เพราะว่าไม่ไหวแหมดูสภาพหน้าสิ โอ้โห ไม่ได้อะได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เกือบตายเนี่ย ให้พ่อใหญ่ไปเอามาให้ ไม่งั้นนะ เนี่ย
Bags back.
Flyet forsinkelse
So they are almost finished with that now, so we thank you so much for your patience.
ใช่ไหมเครื่องช้าเนาะ เครื่อง delay
And
Flyet forsinkelse
we know that there are many of you who have connecting flights out from Gardermoen.
Fra Bodø til Oslo
For those of you traveling to Stockholm, Arlanda Airport, it's actually the
จากเมืองบูเดอร์ไปออสโล ใช้เวลาเดินทางจากบูเดอร์ถึงออสโล 1 ชั่วโมง 45 นาทีนะคะ เราเดินทางกัน 3 คนแม่ลูก มีไฟฟ้ามีฉายแล้วก็มี Nokeang เพราะว่าพ่อใหญ่หยุดได้แค่ 1 เดือน เราเดินทางก่อนเราจะได้ใช้เวลากับครอบครัวที่เมืองไทย นั่นแหละ โอ้เสียงดังเราไปต่อเครื่องไหนอะ คุณ please ก็มีค่ะ
A350.
เอา สายไปไหนมาแล้วกระเป๋าเราน่ะน่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วใบเบิ่มเลย
ลงเครื่องจาก ออสโลนะคะ Nokeang ต้องมารับกระเป๋าแล้วก็ต้องไปเช็คอินกระเป๋าใหม่อีกครั้งนะคะ
เนี่ยเราต้องมาเช็คอินด้วยตัวเองนะจ๊ะ ไปแล้วอันใหญ่เราได้30กิโลเนาะ30กิโลได้30กิโลต่อคน
ด้วยความที่ Nokeang ซื้อตั๋ว2รอบนะคะ นั่นก็คือ ซื้อจากออสโล
แกงไก่
จนถึงบางกอก
แกงไก่
แล้วก็ซื้อจาก
ก็ผัด มันมีไข่ดาวมันมีไข่ต้ม
บูเดอร์ อีกทีหนึ่งนะคะซื้อจากบูเดอร์มาลงออสโลก็เลยไม่ใช่ตั๋วบินตรง
แล้วป้าเต็งได้อะไร
เราก็เลยต้องมา
สตูเนื้อ
รับกระเป๋าแล้วก็เช็ค อินอีกครั้งนะคะ
Tok vi Så tar vi buss
Buss, ja, til
til fly. Vi er på flyplassen.
Ja, jeg mener sånn til terminal.
Terminal, ja.
เราใช้เวลาในการบินจากออสโลจนถึงบางกอกนะคะ ใช้เวลา 11 ชั่วโมง 10 นาที
มาแต่บูเดอร์เนี่ยมาเจอกันขึ้นเครื่องเดียวกัน
ค่ะ
2ประตู3มีรถบัสไปดอนเมืองด้วยนะคะ ต้องมี boarding pass นะคะเนี่ยถาม น้องเขาแล้ว ว่าเรามีตั๋ว ไปดอนเมืองต้องมาขึ้นรถฟรีนะคะ มีกระเป๋าเท่าไหร่ก็ได้ มื้อแรกแกงไตปลา โศกเนาะผู้ลังคนนะคือบังหันนี่ <laughs>